โอเค สวัสดีค่ะ วันนี้พามาเอ่อเที่ยว ลินสเบิร์ก พามาดู ม้า หุ่นม้า เป็นเมืองที่น่าเดินที่สุดเลย อืม สวยมีรูปอันนี้ อันนี้ม้าใหญ่เลย ม้าใหญ่ เดี๋ยวพาไปเดิน โอ้ อันนี้ this one big one เนาะ Let's see. Ah, big one. ไป we go that way. Oh, this one we go uh but Orius work over here, right?
Mm-hmm.
Oh, okay. เป็นเมืองที่ น่าเที่ยวที่สุดเลย พามาชมเมือง ลินสเบิร์กจะมี สัญลักษณ์ของเมืองนี้ก็จะเป็น ม้า รูปหุ่นม้า เป็นเมืองที่ น่า เดินเที่ยว แต่เขาเขาก็จะมีเทศกาล เทศกาลแต่ละปีของเขา เราจะพามาชมเมือง เป็นเหมือนเมืองเก่า เห็นไหมมี ตรงนี้มีสามตัว มีหุ่นม้าสามตัว เดี๋ยวพาไปดูข้างหน้าหุ่นม้า ไป go on the front นะ อืม โอ้ สวยมากเลย นี่เป็นสีทอง อืมหุ่นม้าสีทอง อันนี้ออกสีทองสีเขียว นี่ก็สวย ก็จะมีตั้งหุ่นม้าไว้ ตลอด เส้นทางในตัวเมือง ก็จะมีเป็นจุดๆ เป็นเมืองเก่าเนี่ยเมือง สวยมากเลย นี่ก็จะเป็นร้าน อาหาร แต่ตอนนี้ก็มีอีกหุ่นหนึ่ง ว้าว ดูข้างหน้า สวย เป็นเมืองที่เงียบสงบ นี่อากาศก็หนาวด้วย ทางนู้นก็มีเหมือนกันแต่มีไม่เยอะ ข้ามถนน ตึกนี้สวย This pretty pretty building. ค่ะ ตรงนี้มี ม้า ธงชาติเลย นะมีม้าธงชาติอยู่ตรงนี้อีก เป็นเมืองที่สงบเงียบ ไม่ค่อยมีคนมาเดิน นี่ตรงนี้มีอีกตัวหนึ่ง สวย แต่ยังไม่เคยนับว่า ในเมืองนี้ทั้งหมดมันมีกี่ตัว โอ้ในต้นไม้อะไร This tree honey look pretty. They have flower like flower or what? อืม
It's very beautiful.
สวย Hello.
Or
นี่มาดูตัวนี้ตัวนี้สวย สีม่วง อ่าตัวนี้ อืม I forgot to take a picture too. Take other picture. ทางโน้นมีอีกตัวหนึ่ง Huh? Like a area. Say bye bye.
You working in the morning?
Yeah.
You want to say hi?
Where? Over here? ดูในร้าน โอเรียทำงาน
Morning, late.
อืมตั้งนาน
Hi, I will be with you shortly.
<laughs> ฮัลโหล
Hi.
โอ้ใส่เสื้อสวยลูก
What's up, Osho?
อื
Wow.
มใส่เสื้อสวย
You remember that car that looked like Olive? It was parked across the street earlier, and I thought that was Olive.
Yeah.
อ๋อ same color เหรอลูก
Yes.
โอ
It was the one with the silver trim and specs.
้ สงสัยที่เราเห็น Daddy ที่ we see at Walmart you thought Oria car that day.
Mm-hmm.
Yeah, it's been parked around here. I actually passed that car driving in Salida.
Mm.
อือฮึ
You guys can for drink?
มันมีถ่าย YouTube ด้วย มันทำ YouTube ด้วยโอโชอยู่ใน YouTube ด้วย มันมีเดินถ่ายในทั้งหมดนี้เลยโอโชใส่เสื้อสวยมาซื้อตัวใหม่แล้วลูก สวยอ่ะ You want something to drink อันนี้
No.
นะ
You want something? I'll give you my drink, so you don't have to.
โอโชอันไหนอะ drink อันไหนอะ
I can.
สี เอ่อ
Do you want the pineapple one?
purple
The purple one? You want the purple one?
เออ purple one ดีกว่าเรา
Just that?
อืม purple one ดีกว่า
Do you want anything else or just the purple?
Just the purple. Just the purple. Daddy pay money. Oh, pay for drink, okay? อืมระหว่างรอจะพาชมร้านโอโชทำงานอยู่ที่นี่จะพาชมร้าน I gonna go see around on the back too, okay?
Yeah.
อ๋อไปทางนี้พามาดูข้างใน มีข้างนอกเข้ามานี่อีก สวยตามร้านเขาจัดสวยมากเลย เป็น Coffee shop เป็น coffee shop โอโชทำงานอยู่ที่นี่ ข้างหลังเขาก็มีอยู่นี่อีก เดี๋ยวพาไปดูข้างหลัง ข้างหลังเปิดไหมรู้สึกข้างหลังเขาไม่เปิดไม่เป็นไร เดี๋ยวข้างหลังข้างหลังข้างนอก สวยน่ารักมากเลย ตกแต่งร้าน ระหว่างรอ น้ำ พาชมร้านโอโช อืม มีขนมด้วย มีขนมมีน้ำดื่ม ไอโต๊ะเถอะ มีที่นั่งน่ารักมากเลย อือฮึ อืม สวย จัดร้านสวย ระหว่าง รอน้ำเราก็นั่งรอตรงนี้ได้ ตอนนี้เรานั่งรอน้ำอยู่ บรรยากาศร้านสวยมากเลย จัดร้านสวย ฮัลโหล Take picture. Take a picture. Cannot take a picture. <laughs> Yeah, I think so.
Rude. I'm equal.
I said you're so pretty.
Oh, <laughs> I said I'm equal.
เดี๋ยวรอน้ำแป๊บนึงโอเค เดี๋ยวรอน้ำก่อนเนาะ รอน้ำก่อน You already pay money? Not yet.
This is nothing.
Nothing. Oh, free for three. <laughs> นั่งรอ ชมบรรยากาศในร้าน อืม หนึ่งนาที ลูกสาว โอเค We get out now or we stay a little bit? Bye bye ลูกโอโจ Oh, this one's good. อืมเราไปดูม้าอีกตัวหนึ่ง นี่เราได้น้ำกินแล้ว
Go through with the dog
Yeah. You can park here, right? Yeah, if don't have car, you can go. Mm-hmm.
ข้างในข้างใน Oh, that's good, honey.
Good.
อืม Okay. Oh, this one look like they put new color, honey. Right? They paint new color.
No. No.
No? But look clean.
Clean.
Yeah. Who is building over here?
Empty.
Empty?
Yeah.
Oh, if my building is gonna stay here, right?
Yeah. I don't know. They got several of them that are empty right now down here.
Yeah, they have they have a lot of empty.
Yeah.
Yeah, that that's mean they throw building, they throw money here, or they don't want to stay here anymore. Oh, this one.
You want to see the back of the library? The, the paintings on the back?
Yeah. Go on the back first and come back here. Oh, เดี๋ยวพาไปดูเอ่อเขาเพ้นสวยๆอือฮึเข้ามาในซอง ซองเล็กๆเดี๋ยวพาไปดู โอ้
Four wheel drive.
โอ้ทางนี้ ข้างหลังพาลัดเลาะมาข้างหลัง มาดูข้างหลัง This way, this way, this way. Where? โอ้อืมเนี่ยพามาดูเมือง ดูข้างหลังเขาทำสีสวยมากเลย อืม pretty. โอ้ทำได้สวยอ่าฮะ Library ฮะนี่ On the back library, this one.
Yep.
อ๋อข้างหลังห้อง
They
สมุด
look like books on a shelf.
อือฮึอ๋อ library สีสวยมากเลยอือฮึอ่าดูข้างหลังนี่โอ้ pretty. ไป Let's have car block over here, right? อืม Library ห้องสมุด ข้างหลังห้องสมุดเขาทำได้สวย นี่ข้างหลัง Go back here.
Okay.
โอเค เมืองนี้น่าอยู่เดี๋ยวไว้ ถ้ามีโอกาสจะได้พามาชม อีกรอบหนึ่งแล้วพาไปเข้าไปในร้าน อาหารแถวนี้ก็จะมีเอ้าเนี่ย มีที่จอดจักรยานด้วย มีที่จอดจักรยานเมืองนี้เป็นเมืองที่น่าอยู่มากเลย ตรงนี้ไอ้ไอ้ไอ้วันติสบอ ที่จอดจักรยาน นะเป็นเมืองที่ น่าอยู่มาก เดินมาทางนี้ก็จะมีห้องน้ำสาธารณะในเมือง เขาไม่ต้องใส่ตู้อันนี้เป็นห้องน้ำ เราเดินมาข้างหลังเนี่ย มีห้องน้ำผู้หญิงผู้ชาย ถ้าคนเดินในเมืองนี้ไม่ต้องห่วงว่า ไม่มีห้องน้ำเข้า เขาจะให้เดิน เดินรอบเมืองเสร็จคุณสามารถเข้าห้องน้ำนี้ได้หน้าห้องน้ำเนี่ยหน้าห้องน้ำโอ้ยสวยมากเลย เป็นเมืองที่สวย ตรงนี้ โอ้สวย เดี๋ยวไว้วันหลังอากาศดีๆพามาเดินช่วงเย็นๆเพราะช่วงเย็นๆเขาก็จะมีขายอาหารขายอะไรแต่ว่า เขาจะไม่มีขายอาหารเอ่อข้างนอกเหมือนเมืองไทยเรา เขาจะไม่มีข้างนอกร้านอาหารเหมือนเมืองไทยเรา เมืองเป็นเมืองที่สะอาดมากเลย มีม้าอีกตัวหนึ่งอยู่ตรงนี้ มีม้าอีกตัวหนึ่ง มีรถก็ไม่ค่อยเยอะ แต่ถ้าช่วงที่มี งานมีอะไรเขาจะมีรถเยอะแยะเลย อันนี้ก็จะมีทางลงนี้ Get out of it. Let them go first. Yeah. Oh, pretty, huh, honey?
Mm-hmm.
Yeah, look at building that side. Pretty too. Very สวยมากๆเลย
Good day for pictures too with the clouds.
อือฮึ เป็นเมืองที่สวย น่าเดิน เป็นเมืองท่องเที่ยว เป็นเมืองเล็กๆ ก็ไม่ไกลจากบ้านเราเท่าไหร่ใช้เวลาประมาณ ยี่สิบ นาที เดี๋ยวช่วงที่มีงาน ถ้าเขามีงานมีอะไรเราจะพามา เอ่อ ถ่ายคลิปให้ดูอีก เป็นเมืองที่น่าอยู่ เนี่ย ตรงนี้มีร้านอาหาร ให้ดูร้าน ร้านบุฟเฟ่ไชน่าบุฟเฟ่ บุฟเฟ่อะไรอันนี้ อ๋อ อือฮะน่ะ ร้านอาหารจีน โอ้ เขาปิดวันนี้ we are closed today they close they ปิด เขาปิดวันสำคัญ เป็นเมืองที่สวย มีม้าอีก ตรงนี้ อืมม้าสวยมากเลย มีทุกที่ อ่า ตรงนี้มีตู้โทรศัพท์ด้วย มีตู้ตู้โทรศัพท์สีฟ้า
Another coffee shop.
อือฮึ เป็นร้าน coffee มีเขามีที่นั่งข้างหน้าร้าน เป็นเมืองที่เงียบสงบแต่มีคนอยู่ข้างใน ถ้าเป็นวันเสาร์อาทิตย์จะมีคนเดินแถวนี้เยอะ พาชมเมือง เป็นเมืองท่องเที่ยวดีมากเลย ฮ่า มีม้าอยู่ในตู้ด้วย มีรูปม้าอยู่ในตู้ มีรูปม้าตรงนี้ด้วย สวย อืม โอ้ สวยเนอะ บ้านนี้สวยอีก เมืองสะอาดสวยเดี๋ยวไว้ถ้ามีงาน จะพาเดินมาเที่ยวอีกแล้วถ้าช่วงมีงานมันจะเป็น เอ่ออีกอย่างหนึ่ง อันนี้เป็นธนาคาร
Go in the bank and say hi.
<laughs> Right. No, don't have to say hi. You want to go say hi?
If they see me walking by, I gotta say hi.
ฮะ
Okay, come on.
อ๋อก็พาเข้ามาในแบงค์ เข้ามาในแบงก์ก่อน
Good morning, beautiful people.
Hello.
Happy Tuesday.
Oh, happy Tuesday.
<laughs>
I hope you guys had a good Memorial Day weekend.
I did, and hopefully the same for you as well.
Oh, yeah, it was beautiful weather. We might as well enjoy the last of our spring. It, we got a spring. That's the thing. We got a spring.
Woohoo.
So I love your,
Oh, thank you.
that is beautiful. Can I feel that?
Yeah.
<laughs> I'm sorry.
Mm-hmm.
Oh, that is nice.
That,
This is the
Where did you get
yeah.
wife of your most annoying
that?
Uh, at Walmart.
customer,
Salina Walmart.
and of some of the and some of the
Wh- Really?
Yeah.
Oh, well, their their stuff is really looking a lot more,
wonderful children you see.
Mm-hmm, mm-hmm.
you know, nicer and everything.
Yeah. Mm-hmm.
Well, hi. I've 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 met you through the drive-through, I think, a few times.
Yeah, yeah. Mm-hmm.
<laughs>
<laughs>
What are you guys out doing?
<laughs> Mm-hmm.
Just uh
Well, they got the Chopper got that football camp over here at Bethany,
oh, okay.
so they got the the what a sharp performance. Uh,
Mm-hmm.
yeah, they do it. It's a it's training, and they're they're getting athletes exposure to college scouts.
ก็ออกมาเมื่อกี้เข้าไปในธนาคาร ก็เลยปิด ไม่อยากรบกวนเขามากเลยแค่คุยกัน ตอนนี้ก็ออกจากธนาคารแล้ว เวลาขึ้นรถแล้วเดี๋ยวจะกลับบ้านนะ โอเค คลิปวิดีโอนี้ก็แค่นี้นะคะ ตามนะคะกำลังใจ การทำวิดีโอครั้งๆต่อๆไปด้วยนะคะ ก็ฝากให้กำลังใจวิดีโอแค่นี้ก่อนนะคะ